อีกเนี่ยถ้ามี why นำหน้าเนี่ยไม่ค่อยตอบ because ค่ะเพราะมันตรงไป เขาจะใช้คำว่า to นำหน้าเหมือน choice ข้อนี้ค่ะ ทดสอบตัวเองดูนะ
Hi, I need someone to clean our office building.
Why is the woman calling? A. To complain about a service. B. To schedule office cleaning. C. To cancel a meeting. D. To ask about cleaning products.
เห็นไหมคำว่า why แปลว่าทำไมค่ะ แต่ไม่ตอบ because ใช้ to ซึ่งแปลว่าเพื่อที่จะทำสิ่งนั้น ข้อ A คือเพื่อที่จะ complain เกี่ยวกับการบริการ ข้อ B ค่ะ เพื่อที่จะนัดหมายทำความสะอาด เห็น schedule ไหมแปลว่านัดหมายนะ ข้อ C ค่ะ เพื่อที่จะยกเลิกค่ะ cancel คือยกเลิก ข้อ D dog ค่ะ to ask about คือสอบถามเกี่ยวกับสินค้านั่นเอง คิดว่าเมื่อกี้ที่เราฟังเนี่ยตอบข้อไหนดีคะคำตอบคือเมื่อกี้ได้ยินประโยคนี้ค่ะ
Hi, I need someone to clean our office building.
ตอบข้อ B ค่ะก็คือเพื่อนัดหมายการทำความสะอาดในออฟฟิศนั่นเอง เห็นไหมคะข้อสอบ TOEIC เนี่ยไม่ได้ใช้คำตรงค่ะ ถ้ารู้ทางลัดนะฮะจะทำข้อสอบได้ไวกว่าเดิมเยอะเลยค่ะเคล็ดลับพวกนี้เนี่ยมีในเพจนี้เยอะมากเลยนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูดิว TOEIC ด้วยนะ